เทคนิคการคัดกรอง scammer ที่ง่ายที่สุดที่ใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวแจงมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและก็การทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ จริงๆเนื้อหาในวันนี้เนี่ยแจงเคยเล่าไว้แล้ว แล้วก็มีคนเอาไปใช้ แล้วได้ผล แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเอามาบอกต่อ เอามาบอก เอามาแชร์ให้ชาวออนไลน์ ชาวเน็ตแฟนคลับหรือทุกคนเนี่ยฟังด้วยนะ ก็เลยต้องทำในวันนี้ค่ะ เทคนิคการทำการกรอง scammer นะคะ ในกรณีที่คุณนะคะคุยออนไลน์ ในกรณีที่คุณหาคู่ออนไลน์ แล้วแบบเฮ้ยเราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน แล้วเขามาบอกรักเรา แล้วเราก็ไปตกหลุมรักเขาอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะ มันคัดกรองได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ <laughs> เฟรมมาให้แบบอยากรู้อยากเห็นไหม จริงๆแล้ว ที่แจงเคยบอกไว้นะคะ วิธีการกรองเนี่ยค่ะ ก็คือการเปิดกล้องในการคุยกัน อันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นแบบง่ายๆเลยนะ เวลาที่คุณหาคู่ออนไลน์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tinder Bumble โอ เค ซี มีไม่ใช่ Meetup อะไรอีกแล้วหลายๆอันไม่ได้ไปใช้ตั้งนานแล้ว แต่ก็คือจะบอกว่าวิธีการที่คุณจะคัดกรองแบบง่ายๆเลยนะคะ ในการที่คุยคุณคุยเริ่มต้น ขอให้คุณเปิดกล้องเปิดกล้องเปิด FaceTime เนี่ยเหมือนเห็นหน้าแจงเห็นหน้าคุณเนี่ยค่ะ คุยกันนะคะ แล้วดูว่าเขาว่าตอบคุณว่าอย่างไร เคสล่าสุดคือโดนก็คือเพื่อนแจงนี่เองนะคะ นางเป็นเป็นผู้ชาย นางเป็นเกย์ แล้วนางก็ไปหาแฟนในเว็บของในแอปหาคู่ที่เป็นเกย์นะคะ ปรากฏว่ามีคนเข้ามาทักนางรูปโปรไฟล์แบบหนุ่มตี๋หล่อมากพูดภาษาอังกฤษเราก็บอกว่าเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่ลงทุนตลาดหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เว่นเวอร์ไปแบบดูรวยมาก แล้วคือเขาก่อนอื่นเลยเขาถามว่าเพื่อนแจงทำงานอะไร คือด้วยความที่คุณนายเพื่อนนะคะ นางก็แบบ นางเป็นคนที่โลกสวย นางก็ถ่ายรูปไปให้ ซึ่งนางขับ บี เอ็ม ขับส่งไปแล้วเขาบอกเอ้ยเออเนี่ยเขาก็ชอบนะ บี เอ็ม นะเครื่องดีมากโน่นนี่เขาเองเนี่ยขับ Audi นะคะ แล้วเขาก็คุยกันไปคุยมาคุยกันเรื่องของการลงทุนเยอะแยะมากมาย พยายามจะถามว่าเพื่อนแจงทำงานอะไรนะคะ ซึ่งเพื่อนแจงเนี่ยคุณนายเพื่อนเนี่ยนางก็เป็นคนที่มีฐานะดีระดับหนึ่งที่ไม่ต้องแบบลำบากหาเช้ากินค่ำแบบนี้ไม่ใช่ คือก็ฐานะดีอะ ประเด็นก็คือเหมือนกับพอคุยไปคุยไปใช่ไหมมันก็ต้องมีการหยอดการหวานหันนี้โน่นนี่โน่นนี่ใช่ไหมต้องคุยแบบเฮ้ย I love you แบบฉันรักฉันรักเธอมากเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเพื่อนแจงอะเอะใจว่าคนคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนจีนเขามาจากฮ่องกงเขาภาษาอังกฤษ แต่ การพิมพ์ของเขาเนี่ย grammar ไม่ดีเลย อันเนี้ยหนึ่งครั้งแล้วนะที่เพื่อนแจงบอกมาปรึกษากับแจงนะแล้วบอกว่าเออเนี่ยภาษาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่เขาเป็นคนฮ่องกงแล้วแจงก็เอ้ยเธอคนฮ่องกงเขาพูดภาษาอังกฤษกันนะเออทำไมถึงภาษาไม่ดีงั้นเธออย่าเพิ่งไปเจออะไรไง เธอเปิดกล้องคุยกันก่อน แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะด้วยความที่คุณนายเพื่อนเนี่ยค่ะนางก็พยายามแบบเออ เหมือนกับผู้ชายอ่ะเหมือนกับความความพูดหวานเธอน่ารักอย่างน้นอย่างนี้ทำให้เพื่อนแจงแบบเริ่มแบบเริ่มชอบขึ้นมาแต่ยังไม่เคยเจอหน้าเป็นๆนะแล้วคือด้วยความที่หลักแหลมของ scammer คนนี้นะเขาบอกว่าโอเคเขากำลังกินข้าวอยู่เขาก็ส่งรูปข้าวส่งรูปผู้ชายที่กินข้าวมาให้เออตอนนี้กำลังกินกาแฟก็มีรูปผู้ชายกินกาแฟมาให้แล้วเป็นรูปที่ real time มาก ซึ่ง เพื่อนแจงอ่ะได้ลองเอารูปอะค่ะไป Google แล้วก็หาไม่เจอแล้วเขาเออมันน่าจะใช่นะมันน่าจะใช่มันดูมีความเป็นจริงมากมันดูคุยแล้วดูฉลาดนะแล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับผู้ชายที่เป็น scammer เนี่ยค่ะเขามาบอกเพื่อนแจงว่าเออเธองั้นเราเนี่ยเราหวังดีนะเรามาลงทุนด้วยกันไหมเรามาทำหุ้นส่วนลงธุรกิจลงแบบลงหุ้นที่เขาเทรดหุ้นด้วยกันไหมแล้วเพื่อนแจงอ่ะดีที่นางก็ฉลาดระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะนางก็บอกว่าเออเดี๋ยวขอเจอตัวเป็นๆก่อนขอดูหน้าก่อนนะคะแล้วนางก็มีการปรึกษาเพื่อนกับแจงหรือว่าคนอื่นนะเขาบอกว่าเธออย่าพึ่งไม่ใช่แล้วถ้ามาพูดเรื่องการเงินแบบเนี้ยไม่ใช่แล้วแล้วทีเนี้ยนัดไปเจอนัดเดทก็ไม่นัดไม่ไปไม่พยายามบอกมีเหตุโน่นนี่มากมายทำให้ไม่สามารถไปเจอได้ทีนี้เพื่อนสาวเพื่อนแจงคนนี้นะคะนางก็เลยกดโทรศัพท์โทรออกไปค่ะนางโทรออกด้วยการ FaceTime แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะไม่เก่งเทคโนโลยีหรืออะไรก็ไม่รู้นะรับไม่เป็นพอรับปั๊บก็ฮัลโหลฮัลโหลแล้วเพื่อนแจงเนี่ยช็อก cinema เพราะว่าจากหนุ่มรูปงามอาตีแบบแบบ จะใช้คำว่าไททานิกมันก็ดูเก่าเกินไป อาตีแบบหล่อเป็นนายแบบเลยเนี่ยกลายเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นแบบ จีนๆตัวอ้วนๆแบบคนละอย่างกันเลยอ่ะคือคนละแบบกันอย่างสิ้นเชิงเพื่อนแจงฟังแล้วนางก็โมโหโมโหโมโหมันก็ด่าด่าพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกก็ด่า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 ใช่ป่ะสุดท้ายผู้ชายมันก็แบบก็ด่ากลับแล้วก็บล็อกกันไป จบอันนี้อันนี้เป็นการ test ครั้งครั้งหนึ่งนะที่แจงบอกว่าให้ไปลองทำดูใช่ไหมส่วนตัวแจงเองอ่ะที่แจงมาเล่าแบบนี้ให้ฟังได้เนี่ยเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่แจงเดทออนไลน์อ่ะแจงก็โดนหลอกมาเยอะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวเองเป็นเป็นคนที่งกเนาะแบบว่าถ้าใครมาพูดเรื่องเงินฉันตัดไปเลย มีโดน scammer อ่ะสามครั้งหลักๆเลยนะครั้งแรกเนี่ยก็คือคุยแล้วคือด้วยความตอนนั้นเป็นแบบเด็กน้อยอ่ะใสๆและอ่อนตอนแตน เปิดกล้องต้องเปิดกล้องแต่คือเขาอะไปสายไม่เปิดแต่แจงอะเปิดแล้วตอนแรกรูปโปรไฟล์เป็นหนุ่ม ยุโรปตาทองไม่ไม่ใช่ตาสีทองหัวสีทองตาสีฟ้าใช่ปะก็เป็นดูแบบดูหล่ออ่ะเออแต่แจงก็สูเออเขาไม่หล่อขนาดนั้นนะมันก็ดูปกติอะไรเงี้ยเออแต่ก็คือดูแบบ ก็ดูดีแหละ แล้วปรากฏว่าคุยไปคุยมา คือด้วยความที่เขาบอกว่าโอเคเขาทำงานเป็นเหมือนกับพวกคอมพิวเตอร์ระบบ คุ้มกันเนี่ยมันแน่นหนามากไม่สามารถจะเปิดกล้องได้ แต่ว่าเขาสามารถเห็นแจงได้นะนะต้องต้องบอกก่อนว่านะคนเรากว่าจะฉลาดได้มันต้องโง่มาก่อนใช่ป่ะ ตอนนั้นน่ะแจงก็แบบเออเออเชื่อก็ได้วะอะไรเงี้ยก็เปิดกล้องก็คุยคุยคุยไปจนสุดท้ายเหมือนความดีความโง่ความใสแล้วก็เดชะบุญว่าเรายังมีบุญเก่าติดมาหรือก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเออเขายังมีเรื่องจะสารภาพว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่คนในรูปนะแต่โปรไฟล์อื่นๆน่ะตรงกับเขาหมดเลยเขาอ่ะเป็นคนอินเดียเออทำงานอยู่ก็อินเดียนี่แหละไม่อยู่ที่อื่นเลยอะไรเงี้ยเวลาคุยอ่ะก็คือแบบไม่มีสำเนียงนะแต่ก็แบบ ก็เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วตอนแรกเรารู้สึกเออก็ได้แต่เราคงแบบไม่ที่แบบ flirt แบบเป็นแฟนคงไม่ได้เพราะเธอโกหกเราอะแต่เธอแบบว่าแต่เธอก็นิสัยดีนะก็คุยได้สักพักรู้สึกไม่ได้จริงๆก็ต้องตัดไปอันนี้ครั้งแรกใช่ปะครั้งที่สองเจออีกประสบการณ์คนอินเดียมาหลอกอีกคนนี้นะโปรไฟล์ดีคือเขาเป็นหมอเป็นหมอแล้วก็เป็นแบบอยู่เป็นลูกครึ่งออสเตรเลียอินเดียค่ะ แล้วอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ป่ะแล้วทีนี้จะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเอารูปคนอื่นมาแล้วก็ make สร้างเรื่องขึ้นมาทำให้เราสงสารอย่างหนึ่งเลยอ่ะ scammer มันจะมาหลายรูปแบบใช่ป่ะแต่อย่างหนึ่งที่เขาจะแบบทำให้เราอ่ะเปิดใจได้ง่ายก็คือแบบเพิ่งเลิกกับแฟนแม่ตายของหายอะไรคือชีวิตลำบากมาก่อนแล้วก็มาพูดให้เราสงสารอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นฉันก็คุยด้วยแต่ว่าเขาใช้รูปคนอื่นมาใช่ป่ะรูปฝรั่งแล้วก็เปิดใจไงแต่ถ้าเป็นคนอินเดียมาเราไม่เปิดใจใช่ป่ะ พอคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งอะแล้วเหมือนกับเขาก็เริ่มสงสารแล้วแล้วเขาเห็นว่าเราเราก็เป็นคนดีอะเออเขาก็เลยบอกความจริงว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเขานะรูปก็ไม่ใช่ของเขาแต่ว่าโปรไฟล์อื่นๆเป็นของเขาหมด เนี่ยก็กลายเป็นคนอินเดียซึ่งจะบอกว่าจริงๆอะหน้าตาเขาไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าเวลาเขาใช้รูปโปรไฟล์เขาไม่มีใครกด match เลย สองกรณีแรกยังโอเคนะยังเข้าใจได้นะกรณีที่สามที่เคยเล่าให้ฟังก็เข้าใจว่าหลายคนที่ตามอยู่น่าจะเคยได้ยินอยู่ก็คือการที่ไปคุยกับพระเอกหนังโป๊อันนี้ scammer จริงๆคือครั้งแรกเนี่ย match แล้วใช่ป่ะแล้วคือคนนี้ออกตัวว่าเออเนี่ยเขาก็คุยกับคนเอเออเขามีคู่มั่นเป็นคนเวียดนามแล้วคนเวียดนามเพิ่งตายไปเป็นปีแล้วนี่ก็ทำใจได้แล้วโน่นนี่แล้วบอกว่าเออจะ commit เป็นแฟนไหมจางแจงบอกว่าเฮ้ยเปิดกล้องก่อนเขาบอกไม่ไม่เขาไม่สามารถเปิดกล้องได้เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทเนี่ยมันล็อกเอาไว้อะไรก็แล้วแต่ ว่าไปสุดท้ายคือมันมาเร่งเราหรือเหลือเกินนะแบบว่าสองวันต้องเป็นแฟนแบบนี้จะว่าไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วงั้นก็หยุดคุยพอสักพักผ่านไปเป็นปีเอา match อีกครั้งหนึ่งพอ match อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วส่งข้อความมาหาแจงเนี่ย pattern เหมือนเดิมเลยอันนี้ก็รู้สึกเออใช่ละมันคงเป็น scammer แหละแล้วก็ไป search ใช่ไหมเอาภาพเขาอะค่ะไป search ใน Google นะคะก็ปรากฏได้รู้ว่าภาพที่เขาใช้เนี่ยเป็นพระเอกหนังโป๊นะแล้วก็เลยด่าไปแล้วก็บอกว่าฉันจะไปประจานเธออะไรก็ว่าไปอีกนั่นแหละเล่าให้ฟังสามเคสด้วยกันอันนี้ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่จะมาแชร์ว่าเฮ้ยเห็นไหมคือเรามีประสบการณ์เรารู้แล้วว่ามันคนทำแบบเนี้ย แล้วเราแชร์ให้เพื่อนแล้วมันได้ผลจริงๆ คือแจงอะถึงแจงจะดูโหราศาสตร์ต่างๆนานาได้เนี่ย แต่แจงอยากจะบอกว่าแจงเชื่อในการ practice การปฏิบัติการลงมือทำ มันไม่มีหรอกที่แบบว่าเฮ้ยคุณจังหวะเวลามันได้ แต่ถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย โอกาสมันก็มาไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรัก แจงจะบอกคุณว่ามันต้องฝึกอะค่ะ มันต้องมันต้องซ้อมมาก่อนอะถ้าแจงอะเป็นเหมือนเดิมมาสามปีนาอีฟซื่อยังไงไม่ทันโลกยังก็เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยหรือแบบ needy ฉันต้องการความรักวิ่งมาหาฉันสิฉันต้องการความรักจากเธอแบบเนี้ย ถ้าฉันถ้าแจงยังเป็นแบบนี้ มาณถึงปัจจุบันแล้วแจงไม่เปลี่ยนแปลงอะยังไงแจงก็ไม่ได้คู่ที่ดีแต่ถ้าระหว่างทางเราเฮ้ยเราพลาดเราผิดเราพลาดเราผิดเราเรียนรู้อะค่ะแล้วก็เราให้คุณค่าตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะยังไงอะคุณก็สามารถที่จะสำเร็จได้เนาะเชื่อในการ practice ปฏิบัติลงมือทำแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมสุดท้ายคุณก็จะได้นะคะไม่ต้องกลัวการหาคู่ออนไลน์เพียงแต่คุณต้องมีสติและฉลาดให้พอในการที่จะเลือกค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ